ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ไอ ดี แล้วก็ password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมโดของ Saint Seiya นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูตัวละครอย่างจูเลียนกันนั่นเองนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้นะครับมีความสามารถอะไรแบบไหนบ้างนะครับ น่าทำหรือเปล่านะนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับมาครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของตำแหน่งก่อนนะครับตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวของแถวกลางนะนะครับแล้วก็เป็นสาย support นะครับโจมตีเนี่ยเป็นกายภาพนะนะครับแล้วก็ตัวของเผ่าเนี่ยเป็นตัวของโลกสมุทรนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัวของโพไซดอนนะครับอ่าประมาณนี้ต่อมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของ skill กันบ้างนะครับว่า skill เนี่ยเป็นยังไงนะครับเริ่มจากตัวของ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของเสาน้ำแห่งเทพสมุทรนะครับก็จะเป็นตัวของ damage กลุ่มนะนะครับเป็น damage หมู่นะครับอ่ะปล่อยเสาน้ำพุ่งทะลุศัตรูด้านหน้านะครับสร้าง damage กายภาพเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีแค่นี้เลยนะนะครับต่อมาก็เป็นตัวของ skill ที่สองนะครับก็จะเป็นตัวของคลื่นยักษ์แห่งเทพสมุทรนั่นเองนะนะครับเป็น skill อ่า damage เดี่ยวนะครับอันนี้นะครับแล้วก็มีตัวของเอฟเฟกต์นะครับปลดอาวุธด้วยนะครับก็จะเป็นการสร้าง damage กายภาพเนี่ยโดยรวมนะประมาณ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่านับเป็น เจ็ด ครั้งนะครับใส่ศัตรูแถวหน้าที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยติดคุกน้ำนะครับเป็นเวลา แปด วินะอ่าซึ่งตัวของความสามารถคุกน้ำเนี่ยคืออะไรนะครับนี่นะครับเขาบอกว่าทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่นะครับและก็ตกอยู่ในสถานะปลดอาวุธนั่นเองนะครับไม่สามารถโจมตีทั่วไปได้นะครับแล้วก็ damage จากการโจมตีทั่วไปเนี่ยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าคุกน้ำเนี่ยเป็นสถานะควบคุมพิเศษนะครับไม่สามารถถูกล้าง debuff นะครับหรือว่าต้านทานด้วย super armor ได้นั่นเองนะนะครับอ่าก็โดนแน่นอนนะครับประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเราเนี่ยทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสองได้เนี่ยนะครับ damage เนี่ยจะแรงขึ้นมานะครับแรงขึ้นมาเยอะอยู่นะนะครับจาก สามร้อยห้าสิบ เนี่ยกลายเป็น สี่ร้อยยี่สิบ เลยนะนะครับแล้วก็ระยะเวลาคุกน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็น สิบสอง วิเลยนะครับปลดล็อก สี่ ดาวนะอันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเราทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสามนะนะครับ damage เนี่ยจะแรงขึ้นเนี่ยประมาณอ่า สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสูงสุดนะก็เรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับก็เป็น damage เดี่ยวเนาะอันนี้นะครับปลดล็อก เจ็ด ดาวนั่นเองนะนะครับต่อมานะครับก็เป็นตัวของ skill ที่สามนะครับอาสายฟ้าแห่งเทพสมุทรนะอันนี้นะครับก็เป็นตัวของ damage หมู่เหมือนกันนะครับปล่อยลูกบอลสายฟ้านะครับแปดลูกนะครับแต่ละลูกเนี่ยจะโจมตีศัตรูนะครับแบบสุ่มนะหนึ่งคนนะครับสร้าง damage กายภาพเนี่ยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าเราทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสองเนี่ย damage เนี่ยจะแรงขึ้นจาก ยี่สิบห้า กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเราทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสามนะครับก็ damage เนี่ยแรงขึ้นเหมือนกันนะสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเราแบบว่าโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะปลดอาวุธเนี่ยจะสร้าง damage กายภาพเนี่ยเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปลดล็อก ห้า ดาวนั่นเองนะครับประมาณนี้นะ skill ต่อมานะครับก็เป็น skill ที่ สี่ กันบ้างนะครับอ่ะ skill นี้นะครับก็เป็นตัวของปลุกพลังวิญญาณสมุทรนะนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นอ่า debuff ให้กับตัวเองหรือเปล่านะครับนี่นะครับตีบวกตนเองนะครับแล้วก็ฟื้นฟูความโกรธนั่นเองนะนะครับอ่ะคือตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยเขาบอกว่าชาร์จพลังเนี่ยเป็นเวลา ห้า วินะครับแล้วก็ระหว่างที่เราชาร์จพลังเนี่ยนะครับการลด damage กายภาพนะครับแล้วก็ลดตัวของ damage พลังเวทเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหแสดงว่าน่าจะถึกด้วยนะอันนี้นะครับแล้วก็ความโกรธนะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะโดยตัวของความโกรธเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับสองร้อยแต้มนะครับอ่ะ skill นี้เนี่ยคือจะไม่ได้รับผลกระทบจากความเร็ว skill นะนะครับประมาณนั้นนะครับอ่าก็สามารถอ่าเร่งตัวของโกรธได้นั่นเองนะแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถเร่งให้กับทีมได้หรือเปล่าหรือว่าให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับเพราะว่า buff เนี่ยเขาบอกว่าตนเองเนาะนะครับแล้วก็ถ้าเราเนี่ยทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสองนะครับการลด damage กายภาพแล้วก็การลด damage พลังเวทเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ความโกรธที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทั้งหมดนะครับจะเพิ่มขึ้นมากลายเป็นสามร้อยแต้มนะปลดล็อกสามดาวนะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่มโกรธมาค่อนข้างเยอะนะนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสามนะการลด damage กายภาพแล้วก็การลด damage พลังเวทเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับแล้วก็ความโกรธนะครับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทั้งหมดนะครับจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น สี่ร้อย นะนะครับระหว่างที่เราใช้ skill นี้เนี่ยเราจะได้รับตัวของเอฟเฟกต์นะครับ super armor เนี่ยอ่าไม่แน่ใจนะว่ากี่วินะครับอ่าปลดล็อกหกดาวนะนะครับโอ้โห ก็ถือว่าเป็นตัวของ skill ที่ค่อนข้างโกงอยู่พอสมควรนะนะครับเพราะว่ามันลด damage ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวของ skill ต่อไปซึ่ง skill นี้นะครับก็จะเป็นตัวของพลังส่งต่อเทพสมุทรนะครับก็จะเป็น heal หมู่นะครับเพิ่ม buff นะนะครับเป็น skill passive และอันนี้นะครับอ่าเมื่อตัวของศัตรูนะครับใดๆในสนามตายนะครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนี่ยฝ่ายเราเนี่ยจะฟื้นฟูค่า เอช พี นะครับตามพลังโจมตีของจูเลียนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะนะครับอ่าก็ถ้าเราแบบว่าสามารถฆ่าศัตรูตายได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับ heal ด้วยนะครับสูงสุดเนี่ยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเยอะนะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของเลเวลสองเนี่ยนะครับการฟื้นฟูเนี่ยอาจจะเยอะขึ้นนะครับจาก หกสิบเนี่ยจะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีของจูเลียนนั่นเองนะครับแล้วก็พร้อมเพิ่ม damage ทางกายภาพแล้วก็ตัวของ damage พลังเวทอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบสอง วิ oh my god นะครับคือทั้ง heal แล้วก็เพิ่ม buff damage ให้กับเพื่อนด้วยนะครับทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งเวทเลยนะนะครับแล้วก็ตัวของระยะ buff เนี่ยประมาณ สิบสอง วิเลยนะครับก็ถือว่านานอยู่นะครับแต่ว่าตัวของ buff ตรงนี้เนี่ยเราสามารถอ่าถูกลบล้างได้นะนะครับอ่าถ้าเรามีตัวของอ่าแก้ทางแบบ debuff อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถล้างได้นะครับปลดล็อกสี่ดาวหน้านี้แล้วก็ถ้าเราเนี่ยทำการอัปเกรดขึ้นมาเป็นเลเวลสามนะครับอ่า heal เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับสูงสุดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของพลังโจมตีของจูเลียนนะนะครับแล้วก็เมื่อศัตรูนะครับที่อยู่ในสถานะคุกน้ำเนี่ยออกจากสนามนะครับจะทำให้ตัวของศัตรูแบบสุ่มเนี่ยหนึ่งตัวนะครับจะได้รับสถานะคุกน้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับโอ้โห บอกเลยว่าศัตรูที่อยู่ในสถานะคุกน้ำเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะนะครับโจมตีทั่วไปไม่ได้นะครับแล้วก็ damage โจมตีทั่วไปเนี่ยถูกลดลงด้วยนะครับเคลื่อนที่ไม่ได้นะต้องรอใช้ skill อย่างเดียวนะครับก็น่าจะเล่นยากอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตัวของสถานะคุกน้ำเนี่ยคือเราไม่สามารถล้างได้นะนะครับแล้วก็ตัวของสถานะ super armor เนี่ยก็กันไม่ได้ด้วยนะครับโดนอยู่ดีนั่นเองนะนะครับต่อมานะครับก็มาถึงตัวของ skill สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นตัวของเทพสมุทรคุ้มครองนั่นเองนะซึ่งต้องบอกว่า skill นี้เนี่ยนะครับเป็น skill ที่ดีมากนะครับอ่าเป็น buff หมู่นะครับแล้วก็เป็นตัวของโล่คุ้มกันนะครับปลดอาวุธนะนะครับอ่าซึ่งต้องบอกว่านะครับตัวของจูเลียนเนี่ยเป็นตำแหน่งแถวกลางนะทุกคนนะครับซึ่งตัวของมูเนี่ยน่าจะตก meta ไปนะถ้าใครที่ปั้นตัวของจูเลียนขึ้นมาได้นะครับผมอ่าเพราะว่าตัวของจูเลียนเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มเกมไปปุ๊บใช่ไหมนะครับ skill นี้เนี่ยคือจะใช้งานทันทีเลยนะครับก็คือจะมอบโล่ที่มีเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าของพลังโจมตีของจูเลียนนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเมื่อตัวของเพื่อนร่วมทีมนะครับที่ได้รับโล่ใดๆเนี่ยจะเพิ่ม damage กายภาพแล้วก็ damage พลังเวทอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นเวลา ห้า วินะครับแล้วก็ cooldown ในการเปิดใช้เนี่ยหนึ่งวินาทีเท่านั้น ซึ่งเรานะครับสามารถสะสมได้สูงสุดเนี่ยคือ ห้า ชั้นเลยนะสามารถทับซ้อนได้ทั้งหมดเนี่ยคือ ห้า ครั้งอ่ะนะครับแล้วก็เมื่อเราเนี่ยสะสมชั้นใหม่นะครับเวลาเนี่ยจะ refresh นั่นเองนะนะครับก็เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับอันนี้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับอ่าแล้วก็ตัวของเลเวลสองเนี่ยคืออ่าจะมอบโล่เนี่ยคุ้มกันนะครับคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็เมื่อโล่แตกนะครับน้ำจะกระเซ็นใช่ไหมซึ่งตัวของศัตรูนะครับที่โดนตัวของน้ำเนี่ยกระเซ็นใส่ใช่ไหมนะครับจะอยู่ในสถานะปลดอาวุธด้วยนะครับอ่านี่เลยนะครับคือจะปลดอาวุธของศัตรูนะครับรอบข้างเนี่ยประมาณ ห้า วิเลยนะครับก็ใครที่โดนตัวของน้ำกระเซ็นใส่นะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของเลเวลสามเนี่ยนะครับมอบโล่เนี่ยคุ้มกันเนี่ยคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ skill นี้เนี่ยจะถูกแปลงเป็น skill แบบ cooldown นั่นเองนะนะครับหลังจากที่เราปล่อยออกมาแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยในช่วงเริ่มต้นใช่ไหมอ่าเริ่มเกมมาปุ๊บอ่าเราปล่อยตัวของ skill นี้ไปแล้วนะครับมอบโล่ให้กับเพื่อนไปแล้ว ซึ่งถ้าเวลาผ่านไปอีกประมาณ ยี่สิบ วิเนี่ย skill นี้เนี่ยจะใช้งานได้ใหม่นะครับไม่งงใช่ไหมนะครับตอนแรกมาปุ๊บเรามอบโล่ให้กับเพื่อนไปนะครับแล้วก็ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ วิเนี่ยจะมอบโล่ให้กับเพื่อนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือต้องทำเจ็ดดาวนะทุกคนนะครับนี่เวลา cooldown ในการปล่อยอีกครั้งเนี่ยคือ ยี่สิบ วินะครับยี่สิบ วินี่คือไม่ค่อยนานนะนะครับคือสู้กันไปแบบสักพักหนึ่งอะนะครับแป๊บเดียวนะครับก็มอบโล่ให้ใหม่แล้วนะครับเป็นไงนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโกงอยู่พอสมควรนะนะครับเออมีทั้งตัวของสถานะปลดอาวุธนะครับมีอ่าตัวของ buff เกราะให้กับเพื่อนได้มี heal นะครับเออแล้วก็มีตัวของ damage ที่แรงนะนะครับเพราะว่าเป็น damage เดี่ยวนะครับซึ่ง damage เนี่ยมันก็ สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สี่ร้ ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหมือนกับตัวของไอโอลอสเลยนะนะครับไอโอลอสเนี่ยคือใช้ skill ประสานคู่กับอาร์ติน่าเนี่ยประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่ตัวของจูเลียนเนี่ยไม่มีใครมาใช้ skill ด้วยนะ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าต้องเจ็ดดาวนะครับเออคือต่างกันแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ถือว่าเป็น damage ที่แรงนะนะครับอ่าก็เป็นตัวละครที่อ่าติด tier ศูนย์ด้วยนั่นเองนะนะครับคือติด tier ยาวเลยแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคืออาจจะปั้นยากนั่นเองนะครับอาจจะไม่เหมาะกับแบบว่าพวกสายฟรีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องแบบว่าเติมเงินในการไต่อันดับสักหน่อยนะครับแต่ว่าสายฟรีเนี่ยคือปั้นขึ้นมาได้เรื่อยๆนะนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถไปหาจากตัวของอ่ากิจกรรมนะครับเป็น arena เนาะตัวใหม่นะครับนี่นะครับเราสามารถซื้อได้นะครับตรงนี้เลยนะครับใช้ตัวของแต้มตัวใหม่นะครับในการซื้อนะนะครับเนี่ยเราสามารถซื้อได้ทั้งหมดเนี่ยคือแปดสิบครั้งนะครับซึ่งเราจะสุ่มตัวของเศษมาเห็นไหมนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มตัวของเพชรด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มปั้นตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะปั้นเสร็จตอนไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าก็ปั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องการเพชรด้วยนะครับอ่านี่เลยนะครับซึ่งตัวของเพชรเนี่ยโอกาสในการออกเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะที่เราจะได้ตัวของเพชรประมาณห้าร้อยแปดสิบแปดเพชรอะนะครับผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะตั้งแปดสิบกล่องอะผมมองว่าอาจจะได้ตัวของเพชรเนี่ยเยอะหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนที่จะจบคลิปเนาะนะครับที่ผมจะลองซื้อมาให้กับเพื่อนๆดูนะครับนี่อ่าซึ่งตัวของแต้มเนี่ยคือใช้ประมาณ แปดพัน แต้มนะครับมาเดี๋ยวผมจะลองซื้อมาก่อนโบ๊ะเข้ามาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้กับเพื่อนๆดูมาครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับซึ่งผมก็ขอเปิดแบบทีเดียวเลยแล้วกันนะนะครับเราจะได้รู้เนาะนะครับว่าเราเนี่ยได้ทรัพยากรมาทั้งหมดเนี่ยคือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับมานะครับขอเปิดแบบทีเดียวนะครับโบ๊ะเข้ามานะครับเราได้ตัวของเพชรเนี่ยโอ้โหเป็นไงนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็เป็นตัวของเศษนะครับของจูเลียนเนาะอีกประมาณยี่สิบสามเศษนะครับก็ประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับรอตัวของร้านค้าเนี่ยมารีใหม่นะครับเราก็ค่อยไปซื้อใหม่เนาะนะครับแล้วก็เอามาเปิดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวของเพชรเนี่ยเราก็สามารถต่อยอดขึ้นไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับมันก็ยังดีนะครับประมาณนั้นนะครับทีนี้เราก็เก็บเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ประมาณหกสิบเศษนะครับในการรวมมาเป็นหนึ่งตัวนั่นเองนะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ